อ่าสวัสดีครับ สถานีต้มยำ พ่อใหญ่ตาพาแซบมาอีกแล้วครับวันนี้ โอ้สวัสดีครับน้องกุ้ง น้องกุ้งน้องกุ้งนาง <laughs> วันนี้ วันนี้เรามีนัดกับน้องกุ้ง วันนี้เราจะทำต้มยำกุ้ง นะครับเริ่มต้นจาก นี่เลยครับ น้ำ เตรียมเอาไว้ นะครับ อ่า มา ต้มเลย ครับ อ่ามาใกล้ๆเลยครับ มาเห็นชัดๆเลยรอให้น้ำเดือดเราเตรียมเครื่องก่อน เครื่องปรุงก็จะมี ผักชีมีผักชีใบเลื่อยผักชีฝรั่งนะ อ่า อันนี้ คั่วพริกคั่วพริกขี้หนู อ่ามีหอมแดงมีมะเขือเทศมีมะนาวผ่าเป็นซีกไว้เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ใบมะกรูดตะไคร้นะ มีข่า ผมข่าไว้ก่อนนะครับ อ่าเห็นจะจะไปเลยเนี่ยเนื้อข่าใสๆเลย รอน้ำเดือดนะต้มยำกุ้งเนี่ยมันต้มแป๊บเดียวมันก็สุกแล้ว อ่า เราข่าไป ครับ ตะไคร้ ครับ ครับ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดก่อนนะครับ หลังจากข่าตะไคร้ไปแล้วเราก็ เอา หอมแดงลงไปครับ หอมแดงลงไปครับ ต่อด้วย มะเขือเทศลงไปสักสองลูก ครับ อันนี้เราก็จะใส่ไอ้พวกนี้รอไปก่อนเพราะว่า อันนี้คือเกลือนะครับเกลือเกลือประมาณนี้ครับ ไม่ต้องมากมายเกลือ นะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำปลาทีหลัง อ่าบุบ บุบอันนี้ก่อน อ่ะพอ น้ำเดือดแล้วครับ น้ำเดือดแล้วเรากุ้งลงเลย เรากุ้งลงเลย อืม เราจะทำสูตร สูตรอ่าน้ำข้นวันนี้ เดี๋ยวเราก็จะ ปรุงเครื่องเลยนะครับ เพราะว่า กุ้งลงไปแป๊บเดียวมันก็ได้เรื่องแล้วครับ นี่เป็นพริกเผานะครับ พริกเผา อันนี้น้ำตาลทรายเล็กน้อย ครับ แล้วก็ บีบมะนาวเลยครับ มะนาวนี่ คนชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะ ก็โดยประมาณต้มยำก็ต้องออกเปรี้ยวนิดนึง เสร็จแล้วก็ พริก พริกที่เราคั่วโขกไว้แล้ว ใบมะกรูด อ่า ผักชีฝรั่งแล้วก็ผักชีไทย นะ เสร็จแล้วก็ อันนี้ต่อท้ายนิดหน่อย อ่ะ แล้วก็
นมคาร์เนชั่น
นมข้นครับ
ที่เตรียมไว้ใส่
อ่ะ อืม แล้วก็ ชิมรสดูครับ แล้วก็ ต่อ น้ำปลานิดหนึ่ง พอแล้วครับ ต้มยำสูตรน้ำข้นเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ชามครับ สมุนไพรจะเยอะนิดหนึ่งนะครับ สมุนไพรเยอะนิดหนึ่ง แล้วก็ ครับ เสร็จแล้วก็ เอาน้ำพริกเผาเนี่ย น้ำพริกเผาเนี่ยเหยาะนิดหนึ่งเพื่อให้มันดู น่ารับประทานนะครับ โอเคก็ได้ต้มยำกุ้งเรียบร้อยแล้วสำหรับต้มยำกุ้งวันนี้นะครับ อ่า ฝากดูฝากแชร์ฝากกดติดตามเข้ามาไลค์มาชมได้ครับขอบคุณนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอ่าก็วันนี้ทำคลิป ต้มยำกุ้งอาจจะไม่สมบูรณ์ครับอาจจะไม่สวยหรูก็พอดีมันจังหวะที่รีบนิดนึง ก็คืออ่ามันจวนจะหมดเวลาเคอร์ฟิวนะจะสี่ทุ่มหมดเวลาช่วงจังหวะที่เร่งๆไปหน่อยหนึ่งก็มันก็เลยไม่ละเอียดเท่าไหร่ถ้ายังไงเดี๋ยวจะ ทำคลิป แก้มือใหม่อีกทีหนึ่งให้สวยๆหรูๆใช้เวลาคือ อธิบายชัดเจนแล้วก็ขั้นตอนแล้วก็ใส่อะไรเท่าไหร่ยังไงให้มัน เจ๋งๆอีกทีหนึ่งพอดีวันนี้ เตรียมเตรียมเอาไว้มันก็คือจังหวะที่ก็มีลูกค้าเข้ามาแล้วก็ต้อง ดูแลลูกค้าก่อนเสร็จแล้วก็จวนจะหมดเวลาก็มารีบทำกันมันก็เลย ไม่ค่อยสมบูรณ์ซะเสียเท่าไหร่แต่ว่ายังไงก็ขอขอบพระคุณที่ยังติดตามชมจนจบคลิปนะครับขอบพระคุณอย่างสูงเลยแล้วก็ ฝากไลค์ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ